Dalgona เมนูขนมหวานโบราณของประเทศเกาหลีใต้ ทำจากน้ำตาลและเบกกิ้งโซดา มีกลิ่นหอมหวานคาราเมลที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว หาซื้อได้ทั่วไปตามย่านต่างๆในเกาหลีใต้ครับ ในเทรนด์ช่วงนี้ ทุกคนคงได้เห็นเมนูกักตัวสุดฮิตของคนเกาหลี Dalgona Coffee กาแฟตีโฟมนุ่มๆ กินคู่กับนมสดกันไปบ้างแล้วนะครับ โดยหลายๆ สูตรจะใช้กาแฟ three in one หรือกาแฟสำเร็จรูปนำมาทำโฟมกาแฟ แต่วันนี้เราจะชวนทุกคนมาชงกาแฟด้วยหม้อต้มกาแฟกันนะครับ
สำหรับเมนูนี้เราจะใช้กาแฟโทนคั่วเข้ม กาแฟคั่วเข้มจะให้ body ที่ดีเมื่อชงกับกาแฟนมที่มี body หนักอยู่แล้วจะทำให้รสชาติเข้ากันได้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้จะใช้เมล็ดกาแฟ original นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มจากการสกัดช็อต moka pot ก่อน เราจะใช้ช็อตกาแฟ ใช้กาแฟทั้งหมด ยี่สิบ กรัมเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปในบาสเกตของ moka pot ใช้นิ้วเกี่ยให้กาแฟอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ไม่ต้องตอกหรือว่าไม่ต้องแถมกาแฟเนาะ ใช้น้ำ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี แล้วก็ใส่บาสเกตเข้าไปได้เลยหมุนปิดให้แน่นนะครับผม แล้วก็ช่วงแรกจะใช้ไฟแรงนะ โอ้โห แรงจริง เดี๋ยวรอสักครู่ แป๊บเดียว ประมาณ สาม นาทีเราก็ได้ช็อตกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะใช้ช็อตกาแฟ ห้าสิบ ซีซี นะ โอเค ห้าสิบ ซีซี ผสมน้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เนาะแล้วก็คนเลยนะครับ คนให้น้ำตาลละลายก่อนช่วงแรก สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ตีให้ขึ้นฟอง ถ้าที่บ้านใครมีเจ้าตะกร้อมือตัวนี้ก็จะใช้ตีได้นะครับผมแต่ว่าวันนี้เรามีตัวช่วยทุ่นแรงนิดนึง เป็นที่ตีฟองนม โอเคแล้วก็มาเริ่มตีฟองนมเลยแต่เทคนิคมีอยู่นิดนึงคืออยากให้ขึ้นฟองเนียนแล้วก็ขึ้นฟองละเอียดก็เอามาน็อกกับน้ำแข็งได้ เดี๋ยวเราน็อกกับน้ำแข็งได้เลย ได้แล้วนะครับสำหรับโฟมกาแฟที่เราต้องการควรจะหนืดประมาณนี้ ความเนียนจะประมาณนี้เลย ฟูฟู จากน้ำตอนแรกมีประมาณ ห้าสิบซีซีโฟมจะขึ้นมาประมาณครึ่งแก้วเนาะ โอเค ให้ได้แบบนี้ เดี๋ยวเรามาผสม นมกับ โฟมกาแฟได้เลย ก็ใส่ได้เลย เมนูง่ายๆ ใส่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแก้ว นะ ตักฟองใส่ไปเลย เรียบร้อยได้แล้วนะครับสำหรับเมนู Dalgona จากเครื่องชงโมคาพอต น่ากินไหม ไปลองทำตามกันดูนะครับ